ในครั้งสมัยพุทธกาล มีชายผู้หนึ่งผู้มีอาชีพขายดอกมะลิ ให้กับราชสำนักกรุงราชคฤห์ โดยเขาได้ทำสัญญาซื้อขายเอาไว้ ว่าจะต้องส่งดอกมะลิให้กับราชสำนักทุกวัน วันละแปดทนาน และห้ามนำไปขายหรือส่งใครที่ไหนเด็ดขาด โดยเขาจะได้ค่าดอกไม้เป็นเงินทนานละหนึ่งกหาปณะ แต่ถ้าหากไม่สามารถนำดอกไม้มาส่งได้ตามสัญญา ก็จะมีความผิดถึงขั้นประหารชีวิต นายสุมนมาลาการ ก็ยึดอาชีพส่งดอกไม้ให้กับพระราชวังแด่พระเจ้าพิมพิสาร เพื่อนำรายได้มาเลี้ยงดูเมียและลูกมานานหลายปี อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้นำดอกไม้จำนวนแปดทนาน นำเข้าไปส่งที่วังเหมือนเช่นทุกวัน แต่ที่แตกต่างจากทุกวัน ก็คือวันนี้ นายสุมนมาลาการ ได้เห็นพระพุทธองค์และเหล่าสาวกออกบิณฑบาต นายสุมนมาลาการที่ได้เห็นอย่างนั้น จึงเกิดความเลื่อมใสพระพุทธองค์เป็นอย่างมาก เพราะทรงมีรัศมีผ่องใสงดงาม เขาอยากจะหาของดีๆมาถวายแด่พระพุทธองค์ แต่เขาก็ไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากดอกไม้ เราจะหาสิ่งใดมาใส่บาตรองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สมกับความปีติยินดี และเลื่อมใสในพุทธองค์ดีหนอ